ท่านที่ต้องการรู้ดวงล่วงหน้าก่อนใคร สอบถามรายละเอียดเข้ามาได้ที่ช่องทาง ไลน์ แอดดวงพยากรณ์นะคะจะมีช่องทางการติดต่ออยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ค่ะ แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์วนีย์ณัทนะคะ จากช่องรายการดวงพยากรณ์วันนี้นะคะ จะมาทำนายดวงชะตาเจาะลึกด้านความรักของคนเกิดทั้ง เจ็ด วันเกิดโดยใช้ไพ่ Jitdermtae ในการทำนายดวงชะตาในช่วงเดือนมกราคมถึงเดือนมิถุนายนเรียกได้ว่าครึ่งปีแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เจาะลึกดวงความรักของคนเกิดทั้ง เจ็ด วันเกิดมีทิศทางอย่างไรบ้าง สำหรับคลิปต่อไปนะคะ จะเป็นคำทำนายเจาะลึกดวงความรักของท่านที่เกิดวันจันทร์นะ ดวงความรักของท่านที่เกิดวันจันทร์อาจารย์ใช้ไพ่ Jitdermtae นะคะ ในการทำนายดวงความรัก เช่นเดิมค่ะ อธิษฐานจิตร่วมกัน เดี๋ยวดูค่ะว่าครึ่งปีแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ความรักของคุณนะคะ มีทิศทางมีแนวโน้มอย่างไร ให้คุณเลือกหมายเลขเลยนะ หมายเลขหนึ่งหรือหมายเลขสอง นั่นคือคำทำนายดวงความรักของคุณในช่วงครึ่งปีแรกปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เดี๋ยวสับไพ่กับอาจารย์ก่อนนะ เก้าครั้งเนาะ แล้วก็เลือกไพ่นะคะ หมายเลขหนึ่งกับหมายเลขสอง อธิษฐานจิตร่วมกัน พร้อมกับพิมพ์ตัวเลขมานะคะ ว่าคุณเลือกหมายเลขใดเพื่อรับคำทำนายค่ะ เริ่มนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า มาค่ะ อาจารย์ขอเลือกนะ อ่ะ พิมพ์ตัวเลขมาค่ะ หมายเลขหนึ่งหรือหมายเลขสองดีคะ นี่นะคะ อาจารย์ขออนุญาตหยิบใบนี้เป็นหมายเลขหนึ่ง ดวงชะตาความรักของท่านที่เกิดวันจันทร์ที่เลือกหมายเลขหนึ่ง หมายเลขสองอ่ะฝั่งนี้นะคะ โอเค ได้เรียบร้อยนะ ดูกันค่ะว่าดวงชะตาความรักเจาะลึกดวงความรักในช่วงครึ่งปีแรก มกราคมถึงมิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดวงความรักเป็นอย่างไร สำหรับท่านที่เลือกหมายเลขหนึ่ง คุณได้ข้อความว่ามายากล บอกเลยนะ ถ้ามายากลมาเนี่ย ดวงความรักคะคนเกิดวันจันทร์ ที่เลือกหมายเลขหนึ่ง ครึ่งปีแรกของคุณค่ะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้ข้อความว่ามายากล จะเป็นช่วงของการสื่อสารพูดคุยเจรจาตกลงประสานงาน support ช่วยเหลืออะไรกันบางอย่าง มีความห่วงใย มีความใส่ใจ หรือมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นในครอบครัวในความสัมพันธ์ในความรัก เป็นการพูดคุยเป็นการปรับความเข้าใจ มีทิศทางที่ดี มีความลงตัว เหมือนมันเปิดใจคุยกันมากขึ้น และคุณก็เข้าใจกันมากขึ้น อะไรที่ดูขุ่นมัวกันก่อนหน้านี้ก็ดูแล้วแนวโน้มในครึ่งปีนี้ มายากลคือสำเร็จเหนือความคาดหมาย เรียกได้ว่าความรักคนมีคู่สมปรารถนาทีเดียวค่ะ เน้นเรื่องการสื่อสาร เน้นเรื่องการเปิดใจคุยกัน อะไรที่ว่ายากๆก็ง่ายได้แบบนี้ค่ะ เป็นความลงตัวเป็นเรื่องดีๆที่เกิดขึ้นนะคะ คนโสดล่ะคะ คนโสดที่เลือกหมายเลขหนึ่ง คนเกิดวันจันทร์นะ ข้อความมายากลเรียกได้ว่าจะมีใครบางคนนะคะ เข้ามาสื่อสาร เข้ามาพูดคุยหรือคุณมีโอกาสได้พูดคุยเจรจาเรื่องการงานการกระทำอะไรกับใครในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ย มันจะก่อเกิดในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดี มันจะมีความเข้าใจกันมากขึ้น มันเหมือนเป็นอะไรดีๆที่มันจะวนเข้ามา ปาฏิหาริย์มันกำลังเกิดขึ้นจากการสื่อสารจากการพูดตรงไปตรงมาพูดตามความรู้สึกแล้วก็ดึงดูดเรื่องดีๆเรียกได้ว่าความรักของคนเกิดวันจันทร์ที่เลือกหมายเลขหนึ่งไม่ว่ามีคู่หรือโสดนะสำเร็จสมปรารถนาและเน้นว่ามาจากการสื่อสารเจรจาด้วยคำพูดความรู้สึกด้วยความจริงใจให้ดีนะสื่อสารนะและท่านที่เลือกหมายเลขสองนะคะคนเกิดวันจันทร์ มาดูค่ะ ข้อความค่ะได้คำว่าเลือกเพราะฉะนั้นค่ะข้อความได้คำว่าเลือกคนมีคู่นะคนเกิดวันจันทร์ครึ่งปีแรกค่ะ คุณอาจรู้สึกนะว่าลังเลอะไรบางอย่างกับความรู้สึกกับสถานการณ์ต่างๆที่มีเข้ามาตัดสินใจไม่ถูกไม่รู้จะแก้จะปรับจะเปลี่ยนกับปัญหาต่างๆอย่างไรคุณอาจจะมีเรื่องที่มันคิดหลายเรื่องพร้อมๆกันเช่นเรื่องงานเรื่องครอบครัวและก็มาเรื่องความสัมพันธ์เลือกไม่ถูกตัดสินใจไม่ได้แก้ปัญหาและดูสับสนวุ่นวายใจเอาเป็นว่าคนมีคู่คะความรักของคุณน่ะอยู่ในสถานการณ์ที่กำลัง ห้าสิบ ห้าสิบ นะเพราะฉะนั้นค่ะตัดสินใจดีๆค่ะกับทุกๆเรื่องขอให้ทบทวนเรื่องความรู้สึกต่างๆที่เคยมีและเกิดขึ้นก่อนหน้านี้เพื่อเอามาคิดทบทวนเพื่อหาข้อสรุปต่างๆที่มันชัดเจนความลังเลใจที่เกิดขึ้นในช่วงครึ่งปีค่ะเราต้องชัดเจนก่อนตัดสินใจเพราะถ้าคุณตัดสินใจไปในขณะที่คุณยังสับสนมันจะกลายเป็นคำตอบที่ไม่ชัดเจนและมันจะดูวุ่นวายใจคำว่าเลือกมันก็เลยเกิดขึ้นกับสถานการณ์ความสัมพันธ์ของคนมีคู่เลือกอยู่ไงลังเลไม่รู้จะเลือกอะไรสับสนไปหมดตัดสินใจไม่ถูกอาจจะทบทวนตัวเองก็ได้นะคะกับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นและทบทวนความรู้สึกค่ะว่าเราต้องการอะไรจากความสัมพันธ์ที่ผ่านมาและต้องการอย่างไรกับความสัมพันธ์ที่จะต้องเกิดขึ้นหลังจากนี้ถ้าต้องการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีคุณก็ต้องเลือกปรับเปลี่ยนการแสดงออกอารมณ์ความรู้สึกของคุณกับคนรักให้ชัดเจนเปิดใจคุยกันก็ทำให้การเลือกและตัดสินใจของคุณมันชัดเจนได้มากขึ้นอยู่ที่คุณนะคะว่าจะเลือกแบบไหนอย่างไรรอบคอบใจเย็นๆใช้เหตุและผลอย่าใช้อารมณ์นะคนโสดล่ะคะคนโสดก็เช่นกันอาจจะมีคนเข้ามาให้เลือกเยอะเนาะมีคนนั้นคนนี้เข้ามารุมมาตุ้มคุณมีทางเลือกหลายทางหรือคุณอาจจะอยู่ในช่วงความลังเลจะอะไรบางอย่างกับความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นว่าจะเลือกตัดสินใจอย่างไรกับคนนี้คนนั้นคนนู้นตัดสินใจไม่ถูกดีทุกคนแต่ไม่รู้จะชัดเจนอย่างไรก็เลยยังไม่ชัดเจนเพราะฉะนั้นการไม่ชัดเจนในความสัมพันธ์นะคะไม่ได้ส่งผลดีทั้งตัวเราเองและคนที่อยู่ใกล้ชิดเพราะฉะนั้นเช่นกันค่ะ ทบทวนว่าสิ่งต่างๆที่ได้รับมาในเวลานี้สำหรับความรู้สึกที่มีใครบางคนแสดงออกต่อคุณคำพูดกับการกระทำชัดเจนต่อกันมากน้อยแค่ไหนเพื่อที่ว่าการเลือกและตัดสินใจของคุณได้ชัดเจนด้วยเช่นกันไม่งั้นคุณก็จะกลายเป็นคนสับสนหรือคบไปหลายๆคนพร้อมกันกลายเป็นว่าเลือกอยู่นั่นแหละไม่ตัดสินใจทักทีไม่ดีนะคะเราจะกลายเป็นคนที่ดูสับสนและดูเหมือนคน คนแบบว่าคนหลายใจเอาไม่ได้ เพราะฉะนั้นต้องให้ชัดเจนค่ะ คือรักใครชอบใครก็ดูที่การกระทำของคุณและเขาเนาะว่าเอ่อซื่อตรงชัดเจนต่อกันมากน้อยแค่ไหนนั่นแหละค่ะ การเลือกของคุณถึงจะมีผลลัพธ์และเป็นเรื่องดีๆ ที่ให้เกิดขึ้นในความสัมพันธ์ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็อาจจะเป็นสอดคล้องกันได้นะคะ เลือกให้ดีสื่อสารให้ชัดเจน กลายเป็นความสัมพันธ์ที่ดีที่เกิดขึ้น ให้มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นได้จากจากเบอร์หมายเลขสองนะ และกลายเป็นหมายเลขหนึ่งนะท่านใดที่เลือกหมายเลขสองนะ เปลี่ยนให้เป็นหมายเลขหนึ่งให้ได้ค่ะเนาะก็เป็นกำลังใจให้นะ ท่านใดที่ฟังคลิปนี้แล้วอาจารย์ขอให้ทุกคนพิมพ์เก้าเพื่อน้อมรับคำทำนายที่ดี อะไรไม่ดีก็ให้เลือกทิ้งไป ให้เลือกทิ้งไป และมาเลือกคำทำนายที่ดีเห็นไหมคะ พิมพ์เก้าและแชร์และแบ่งปันออกไป เพื่อให้พบความสุขความสำเร็จดวงความรักเจาะลึกในช่วงครึ่งปีแรกของดวงชะตาของคุณคนเกิดวันจันทร์นะ และขณะที่ต้องการดูดวงเจาะลึกในเรื่องของความรักด้วยไพ่ Jitdermtae กับอาจารย์ทักทายสอบถามเข้ามาที่ช่องทางต่างๆใต้คลิปนี้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ